นั่น
เอาละพ่อลูกช่วยกันมาหากินลูก
อ๋อ
อ่า <laughs> เดี๋ยวเขาจะดูการแสดงแล้วและเขาจะดูหุ่นเล่นแล้ว
เขาจะดูโขนแล้วนะ อ่า อะไร
กับพ่อแก
อยู่ก่อนพวกแกเอาเลย
คณะคณะอะไรครับคณะอะไรหุ่นคณะอะไร
คุณคณะอะไร
คุณนะจูเลยเตอร์
เอาโจหลุยนะครับคุณโจหลุย
โจหลุยเธียเตอร์โอ้โห
แล้วคุณจะตกลงกันได้ไหมเนี่ยพ่อลูกเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาเขาไปเก็บแล้วฮะปีที่แล้วมาอาจารย์ใหม่บอกว่าตัวแค่นี้
เหรอ
มาคราวนี้ ไม่ยอมจะเชิดหุ่นอย่างเดียวเลย
นี่เดี๋ยว ผมเห็นคุณซ้อมพญาครุฑอยู่ไหนครุฑอยู่หน้าไหนพญาครุฑพญาครุฑเร่งเตร
อ่ะ คุณทำไงมือคุณทำไงอ่ะคุณ อ่ะเก็บเท้าด้วยอ่ะเก็บ
ซอยเอ้ามาแล้วเขาเปิดเพลงให้เอ้าไหนลองรำสิครับ
อ่ะ มือทำไงเร็วอ่ะเร็ว ลำ อ่ะ
พญาครุฑ อ๋อ บินไหมบินไหม นี่อ่า แล้วไงต่อครับ เอาละเว้ย นี่ อืมแหวก
เป็นไปเยอะลูกอ่ะ
พอเหอะดนตรีเขาคงไม่ไหวแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเขาอยากจะดูหุ่นละครเล็กแล้ว
นะ เขาอยากดูหุ่นละครเล็กกันลูก
นี่หันหน้าห้องนี้อ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่า
ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูการแสดงหุ่นละครเล็กต่อเลยนะครับ
ครับ
ดูดูหนูเล็กต่อเลยครับ
อ๋อ
ครับ ขอได้พูดอาจารย์ผมว่าที่ตรงนี้ผมเอาไปเก็บก่อนดีกว่า
เชิญเลยครับครับผม
เดี๋ยวมาดูเรื่องเรื่องการแสดงหุ่นละครเล็กต่อเลย
ทศกัณฐ์ เกี้ยวนางเบญจกา